อัสสลามุอะลัยกุมน้องๆนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะครับ Welcome to English class. I am Muslimin. Today we are going to study Unit 2 Lesson 5 วันนี้นะครับก็ขึ้น Lesson ที่ 5 นะครับ Lesson ที่ 5 เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับ reading skill นะครับ reading passage นะครับเป็นบทความนะครับที่เขาให้มานะครับให้นักเรียนเรียนรู้การอ่านนะครับจับใจความเรื่องราวเป็นยังไง แล้วก็เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ ที่อยู่ในบทความนะครับที่เราเรียนอ่ะ If you're ready, let's go. ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะครับนี่นะครับก่อนอื่นก็เรามาเฉลยแบบฝึกหัดของ lesson 4 กันก่อนนะครับของ lesson 4 เนี่ยข้อหนึ่งใหญ่นะครับก็คือให้นักเรียนนะครับเขียนคำกริยานะครับที่เป็นอดีตนะครับของคำต่อไปนี้นะครับมาดูข้อที่1นะครับ sit อดีตของ sit ก็คือคำว่า sat นะครับข้อ2ครับ eat อดีตของ eat ก็คือ ate นะครับข้อที่3 meet นะครับอดีตของ meet ก็คือ met นะครับข้อที่4 drink อดีตของ drink ก็คือ drank นะครับแล้วก็ข้อที่5 feel ก็คือ felt นะครับข้อที่6 take ก็คือ took ทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ sit sat eat ate meet met drink drank feel felt take took นะครับส่วนในตารางนะครับซ้ายมือเนี่ยก็คือให้นักเรียนหาคำที่อยู่ในนี้นะครับแล้วก็วงกลมนะครับเดี๋ยวคุณจะหาสดๆเลยนะครับคำแรกก็นี่นะครับ met นะครับต่อไปนี่ took อยู่ตรงนี้นะครับ took นะครับต่อไปอันนี้ felt นะครับตรงนี้ drank นะครับอยู่ตรงนี้นะครับคำว่า sat อยู่ตรงนี้นะครับอีกคำละสี่คำเหลืออีกสองคำนะครับอยู่ตรงไหนเช็คดูนะครับ sat แล้วคำว่า ate นะครับ ate อยู่ตรงนี้นะครับ ate นะครับate คำว่า met เจอแล้ว drank เจอแล้วนะครับ felt felt เจอแล้วนะครับtook เจอแล้วก็ครบนะครับหกคำนะครับแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับข้อ ที่2ใหญ่นะครับก็คือให้เอาคำ ศัพท์เมื่อกี้นะครับเติมลงไปในช่องว่างนะครับข้อที่1ตอบว่า sat นะครับก็คือ the director นะครับผู้กำกับ sat in his chair นั่งบนเก้าอี้นะครับ and shouted แล้วก็ตะโกนออกไปว่า action นะครับข้อที่2เนี่ยตอบว่า met นะครับก็คือ we met the actors in the show นะครับก็คือพวกเราเนี่ยได้ไปเจอกับนักแสดงนะครับที่งานที่ the show นะครับที่ โชว์ก็คือที่เขาแสดงนะครับต่อไป ข้อที่3เนี่ยตอบ ate นะครับ He ate a sandwich นะครับเขากินแซนด์วิช and drank a smoothie for lunch แล้วก็ดื่มน้ำ smoothie นะครับสำหรับ มื้อเที่ยง ต่อไป number 4 นะครับ I took my dog for a walk นะครับก็คือ ฉันเนี่ยได้พาสุนัขไปเดินเล่นนะครับแล้วก็ข้อสุดท้าย ก็คือ she felt sick นะครับก็คือหล่อนเนี่ยรู้สึกไม่สบายนะครับและนี่คือเฉลยนะครับของ lesson 4 นะครับนักเรียนก็ลองเช็คคำตอบดูนะครับว่านักเรียนเนี่ย ทำถูกไปกี่ข้อนะครับแล้วก็ข้อไหนผิดนะครับแล้วก็ ผิดเพราะอะไรนะครับลองเช็คดูนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูภาพนะครับภาพที่1นะครับ นี่ What's the picture about นะครับ รูปภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยคือภาพเกี่ยวกับอะไรครับนักเรียน ใช่แล้วครับเป็นกล้องนั่นเองนะครับเป็นกล้องที่เราถ่ายรูปทั่วไปไหม ไม่ใช่นะครับนี่คือกล้อง ถ่ายหนังนะครับถ่ายภาพยนตร์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวครับภาพที่2นะครับ นี่ภาพที่2นะครับก็จะสังเกตเห็นว่ามีกล้องแล้วก็มี นักแสดงนะครับกล้องมี2ตัวนะครับนักแสดงเนี่ย กำลังถ่าย กำลังอะไรนะทา แต่งหน้าอยู่นะครับก็คล้ายๆประมาณว่ากำลัง สอนเกี่ยวกับการแต่งหน้าอะไรพวกนี้นะครับ ใช่แล้วครับเรื่องราวนะครับ reading passage นะครับที่เราจะมาเรียนในวันนี้นะครับก็เกี่ยวกับในเรื่องของการถ่ายทำนะครับการทำหนัง นะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะครับก็ lesson 5 นะครับจะอยู่หน้า 20 นะครับให้นักเรียนเปิดหนังสือแล้วก็ดูพร้อมๆกันเลยนะครับหน้า 20เดี๋ยวครูจะ เปิดซาวนะครับให้นักเรียนฟังนะครับแล้วก็นักเรียนก็ดูตามนะทีละประโยค นะครับแล้วก็ระหว่างที่ซาวขึ้นเนี่ยครูก็จะ ขีดเส้นนะครับสีฟ้าให้นักเรียนดูด้วยว่า ซาวเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับนักเรียนก็ดูตามตรงนั้นเลยนะครับ If you're ready, let's go.
Unit 2, Lessons 5 and 6. Ivan's Movie.
ดูตามนะครับ
Ivan really loved movies. He liked watching them, and he wanted to be a director and a cameraman someday. He secretly liked the idea of being a famous actor, too. He made a lot of funny and interesting videos of his family and his friends at school. One day, his teacher gave the class a project. Teach the class how to do something new.
โอเคนะครับ รอบที่2เนี่ยครูจะอ่านให้นักเรียนฟังพร้อมกับ แปลความหมายนะครับก็นักเรียนก็ดูตามนะครับสีเส้นสีฟ้าที่ครูขีดเลยนะครับประโยคแรกนะครับ หัวข้อก็คือ Ivan's movie นะครับ Ivan's movie นะครับก็คือmovie ก็คือหนังนะครับหนังของ Ivan นะครับชื่อ Ivan เนี่ยเป็นชื่อนะครับเป็นชื่อของนักเรียน ก็คือหนังของไอวานนะครับประโยคแรก Ivan really love movies นะครับก็คือ ไอวานเนี่ย ชอบหรือว่ารักหนังรักแค่ไหน really นะครับรักมากๆเลยนะครับรัก หนังมากนะครับต่อไป he like watching them เขาชอบดูนะครับภาพยนตร์ดูมันตรงนี้ก็คือภาพยนตร์นะครับดูหนังนะครับเขาชอบดูหนังนะครับ and he wanted to be a director and a cameraman someday และเขาก็ต้องการนะครับที่จะเป็น director ผู้กำกับนะครับแล้วก็ cameraman ตากล้องนะครับ ในสักวันหนึ่งนะครับ He secretly like the idea of being a famous actor too นะครับแล้วก็เขายังมีความคิดนะครับอยากจะเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับ He made a lot of funny and interesting videos นะครับเขาเนี่ยได้ ผลิต นะครับภาพยนตร์ที่เป็นที่น่าสนใจแล้วก็ภาพยนตร์ตลกวิดีโอตลกนะครับวิดีโอตลกวิดีโอที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับครอบครัว นะครับ of his family and his friends at school เกี่ยวกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนที่โรงเรียนนะครับจำนวนมากเลยนะครับ a lot นะครับเมื่อกี้ One day his teacher gave the class a project ก็คือวันหนึ่งเนี่ยคุณครูของเขาเนี่ยก็ได้ ให้นักเรียนเนี่ยทำโปรเจกต์ขึ้นมานะครับหนึ่งโปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์ที่ว่านั้นก็คือ teach the class how to do something new นะครับให้มาสอนในชั้นนะครับเกี่ยวกับอะไรก็ได้นะครับที่เป็นความรู้ใหม่ๆนะครับหนึ่งอย่างนะครับ สิ่งใหม่ๆนะครับหนึ่งอย่าง นะครับนี่คือย่อหน้าที่1นะครับ ทีนี้มาดูคำศัพท์นะครับจากย่อหน้าที่1เนี่ยนะครับมีอะไรบ้างคำที่1นะครับ secretly นะครับ secretly ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับแปลว่าอย่างลับๆนะครับคำที่2นะก็คือ famous นะครับ famous ครูเคยนั่นแหละนะครับ famous เนี่ยก็แปลว่าอยู่ตรงนี้นะครับแปลว่าที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็คำสุดท้ายนะครับ funny นะครับ funny แปลว่า funny อยู่ตรงนี้นะครับอย่างนี้แปลว่าตลกนั่นเองครับต่อไปนะครับย่อหน้าที่2นะครับมาดูเดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับให้นักเรียนฟังซาวหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ดูตามนะครับที่ครูขีดเส้นสีฟ้านะครับ If you ready, let's go.
That evening, Ivan sat in his room for a long time thinking about his project. He watched movies and read some books to get ideas. He got his notebook and pens. He walked around. Then he had an idea. He was an expert cell phone movie director.
I can teach everyone how to make a movie with a cell phone.
Ivan said.
โอเคนะครับทีนี้มาดูมาฟังครูอีกหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวแล้วก็พร้อมกับครูที่ครูแปลความหมายให้นะครับขึ้นต้นด้วย that evening นะครับในตอนเย็นวันนั้นนะครับ Ivan sat in his room for a long time นะครับ Ivan ก็ได้นั่งที่ห้องของเขานะครับนั่งเป็นนานนะครับนั่งนานมากเลยนะครับ thinking about his project นะครับแล้วก็กำลังคิดเกี่ยวกับโปรเจกต์ของเขานะครับ He watched the movies and read some books to get the ideas. เขาก็ได้ดูหนังแล้วก็ได้อ่านหนังสือนะครับเพื่อที่จะได้ไอเดียมานะครับเพื่อที่จะหาไอเดียในการทำโปรเจกต์นะครับ He got his notebook and pens นะครับแล้วก็เขาก็เอา notebook นะครับก็คือสมุดจดกับปากกาขึ้นมานะครับ He walked around แล้วเขาก็เดินรอบๆนะครับเดินไปเดินมาคือกำลังคิดอยู่นะครับ Then he had an idea. และแล้วเขาก็ได้ไอเดียขึ้นมานะครับเขาก็มีไอเดียขึ้นมา He was an expert cell phone movie director นะครับ He was an expert cell phone movie director นะครับเขาว่าเขาเนี่ยเป็นผู้กำกับผู้กำกับหนังในโทรศัพท์นะครับที่เชี่ยวชาญนะครับคนหนึ่งนะครับ I can teach everyone how to make in a movie นะครับเขาเป็นอันนี้เป็นคำพูดของเขานะครับเขาว่าเนี่ยฉันเนี่ยสามารถที่จะสอนทุกคนนะครับ สอนแต่ละคนเกี่ยวกับการสร้างหนังได้นะครับ with a cell phone การสร้างหนังด้วยมือถือนะครับไอวันพูดนะครับไอวัน said นะครับนี่คือย่อหน้าที่2นะครับ ทีนี้เรามาดูคำศัพท์นะครับจากย่อหน้านี้นะครับคำศัพท์ก็จะมี think นะครับ think ก็อยู่ตรงนี้นะครับ think แปลว่าคิดนะครับ ต่อไป number two นะครับ expert นะครับ expert ก็อยู่ตรงนี้นะครับ แปลว่าที่เชี่ยวชาญนะครับ ต่อไป number three นะครับ everyone นะครับ everyone ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าแต่ละคนนะครับทีนี้มาดูย่อหน้าสุดท้ายนะครับฟังวิดีโอแล้วก็ดูตามนะครับ ขีดเส้นสีฟ้านะครับ
First, think of an idea for your movie. Then, write the script. Think about where you want to film and what actors and costumes you need. Then, film your movie. Finally, edit the movie on your computer. Cut.
Ivan's movie was a great success. He was the cameraman, the director, and the star of his own movie.
นะครับนี้ฟังจากครูอีกรอบหนึ่งนะครับ พร้อมกับแปลความหมายนะครับ First, think of an idea for your movie นะครับลำดับแรกเลยนะครับ ก็คือให้เราคิดไอเดียนะครับ เกี่ยวกับหนังของคุณว่าจะให้ออกมาในแนวไหนนะครับ Then แปลว่าหลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้น write the script นะครับ ก็ให้เขียนบทนะครับ ต่อไป think about where you want to film นะครับก็คือให้คิดนะครับถึงสถานที่ที่เราจะถ่ายนะครับว่าถ่ายตรงไหน and what actors and costumes you need นะครับ แล้วก็นักแสดงนะครับจะเอาใครชุดจะเอาชุดแบบไหนนะครับ ก็ให้คิดวางแผนด้วย Then film your movie แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มถ่ายทำเลยนะครับ Finally ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ edit the movie on your computer แล้วก็ทำการตัดต่อนะครับ หนังของเราเนี่ยในคอมพิวเตอร์นะครับ Ivan's movie was a great success นะครับเขาว่าหนังของไอวานเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างยิ่งเลยนะครับ great success นะครับ He was the cameraman, the director เขาเนี่ยเป็นตากล้องนะครับ เป็นผู้กำกับ and the star of his own movie แล้วยังเป็นดารานะครับ นักแสดงในหนังของตัวเองด้วยนะครับ ก็คือเป็นทุกอย่างเลยนะครับ นี่คือเรื่องราวนะครับของ Ivan's movie นะครับ หนังของไอวานนะครับ ทีนี้คำศัพท์จากย่อหน้านี้นะครับ ก็จะมี costumes นะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับ แปลว่าชุดหรือว่าเครื่องแต่งกายนั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อที่ 2 ก็คือ finally นะ finally นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แปลว่าในที่สุดนะครับ หรือว่าขั้นตอนสุดท้าย ต่อไปข้อที่ 3 นะครับ edit นะครับ edit ก็อยู่ตรงนี้นะครับ แปลว่าแก้ไขนะครับ หลังจากที่นักเรียนนะครับฟังเรื่องราวนะครับ reading passage นะครับ Ivan's movie เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับตีตารางเหมือนครูนะครับ แล้วก็ list คำศัพท์นะครับที่ได้จากเรื่องเมื่อกี้นะครับ มาทั้งหมด 10 คำนะครับ เขียนลงสมุดนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งครูนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ See you again lesson 6 นะครับ lesson 6 เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ จากเรื่องที่อ่านของ lesson 5 ตรงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ Goodbye.